สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone today come to join with Josie นะจ๊ะ วันนี้ไม่มีไปขายของนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในช่วง กินข้าวเว้าพื้นคนคือเก่าจ้ะ ตำซั่ว ไข่ต้มยางมะตูม ยางมะตูมอีหลีเด้อพี่น้องมึงเนี่ย ยังเป็นยางอยู่เลย ตำป่าไข่ต้มเนาะ วันธรรมดาที่ไม่ได้ไปไหนก็จะอยู่แบบนี้แหละเพื่อนๆ อยู่บ้าน แล้วก็ เตรียมของทำงานก็ก็แก๊กๆอยู่คนเดียวอยู่กับหมา อยู่กับชอนนะ ลูกชายกับ สามีก็จะไป โรงเรียนไปทำงานเนี่ย ชีวิตเมืองนอก เหงาจนชิน ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหงานะคะ ชอบแบบนี้ วันไหนเบื่อๆก็ออกไปซื้อของออกไปเดินเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตแบบนี้ชินแล้ว เอาจริงๆนะ ถ้าไปหาใคร แล้วเขาไม่จริงใจกับเราอะ อยู่คนเดียวสบายใจกว่านะเพื่อนๆ ไม่เป็นพิษเป็นภัยด้วย ด่าตัวเอง <laughs> ด่ากับต้นไม้ ด่ากับหมานี่ไม่เป็นภัย ไม่เป็นบาปเป็นกรรมด้วยเนาะ จริงๆเช้าๆก็โทรไปด่ากับพี่สาวแล้วที่เมืองไทย ดูสิโทรไปหาครอบครัวที่เมืองไทยนี่ทุกวันนะคะ วันละหลายๆรอบ บางทีก็เช้าเย็น โทรไปตลอด สิบกว่าปีมาเนี่ยตั้งแต่ค่าโทรศัพท์แพงยัน สามารถคุยได้ทาง Facebook Messenger อะไรเงี้ยทุกวันเนี่ย ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าคิดถึงอะไรมาก ก็เลยไม่ค่อยได้กลับเมืองไทย จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ที่ไม่ได้กลับเมืองไทยเลย เพราะกลับเมืองไทยนะ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย หวังว่าไปเที่ยวจังหวัดอื่นอ่ะ โจซีก็กลับไป เฝ้าบ้าน ทุกคนเขาก็ ทำงานปกติเนี่ยเพื่อนๆใครยังมาตุม ทุกคนเขาก็มีงานมีการทำ เคล็ดลับในการมีพลังนะคะเพื่อนๆ วันที่โจซีแบบทำงานหนักๆที่ไม่ได้กินข้าวอะไรเงี้ย เหนื่อยๆไม่มีเวลากินข้าว มื้อแรกที่โจซีจะกินนะ จะกินไข่ กินไข่ต้มก็ได้ไข่ลวกก็ได้ แต่จะไม่กินไข่เจียวนะคะ แกงไข่หรืออะไรก็ได้ วันนี้ก็ตั้งใจจะมานินทาคนนั่นแหละ แต่ไม่รู้จะนินทาใคร ไม่มีใครให้นินทาเลย เพราะว่า อ๋อมีหลายคนถาม มีหลายคนถามเรื่องแม่ผัวเนาะ ว่าดีกันแล้วเหรออะไรเงี้ย ไม่เคยดีกันนะเพื่อนๆ ไม่เคยดีกันเลย แต่ ไม่ได้ตีกันแบบ ต้องฟาดฟันเอาชีวิต สำหรับโจซีนะ แต่สำหรับแม่ไม่รู้นะ เพราะว่า หลายครั้งเขาก็บอกว่า เขาก็พูดทีเล่นทีจริงนะ ว่า ฆ่ามันสิอะไรเงี้ยให้มันตายตายไปสิ จะได้เอาประกันมันมาใช้อะไรเงี้ย อันนั้นก็พูดเล่น ซึ่งมันเป็นตลกร้ายที่เราไม่ค่อยที่เราไม่ชอบอ่ะนี่คือ คือหลายครั้งที่เจอกับแม่สามีมันจะมีคำพูดแย่ๆ ที่เรา ที่เรามา <coughs> ต้องมาฮีลใจตัวเองอะนะกับจากที่เจอจากเขาอะหลายๆอย่างนะ เขาไม่เปลี่ยนเพื่อนๆ อืม แม่สามีโจเซีย แม่ผัว โจซีเปลี่ยนผัวง่ายกว่า ง่ายกว่าไปเปลี่ยนแม่สามีเพื่อนๆจริง นะ ทำใจเปลี่ยนผัวง่ายกว่านะจริง เปลี่ยนเขาไม่ได้อืมวันนี้ก็นินทาแม่ผัว เขาเรียกว่านะ ทัศนคติเขาอะ อะไรหลายๆอย่างอะเราไม่ใช่เราไม่ชอบ อย่างเขาชอบพูดว่า มึงมีบุญแล้วที่ได้มาได้ลูกกูเป็นผัวอะไรเงี้ยเขาพูดตลอดเลยนะสิบสามปีมานี้เขาพูดตลอด คำนี้เราก็ไม่ชอบ เรารู้ไงว่าเขาอาจจะดีนะ สามีอะ แต่เชื่อแต่ทุกคนคนเรามันมีทั้งด้านดีและด้านมืด ไม่มีใครดีไปซะทุกเรื่อง แล้วก็ ที่แม่สามีไปขายของช่วยอะไรเงี้ย โจซีไม่ได้ให้แม่เขาไปทำฟรีๆนะเพื่อนๆโจซีจ้างเขานะ แต่โจซีก็ร้ายนะ คือวันไหนเขาด่าโจซีมากอะโจซีก็แอบหักเงินเขานะ แต่งานอะเขาทำเต็มเงินที่เขาควรได้ไหม ไม่หรอกเพื่อนๆ ถ้าเป็นคนอื่นอะ เราไม่จ้างหรอกจริงๆไม่ได้ดูถูกนะ เขาแก่แล้ว แถมนะ เราบอกให้เขา ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เขาทำผิดสูตรเราหมดเลยแล้วก็ด่าเรา มันมีลูกจ้างที่ไหนเรา มาด่า มาด่านายจ้างแล้วก็ได้เงินอีกอะไรเงี้ยไม่มี เพื่อนบางคนนะโจเซีย เขาว่าโจซีว่า โอ้ยดีแล้วอะไรเงี้ยทำใจนะได้ลูกสะใภ้แบบนี้อะไรเงี้ย โจสีก็เลยบอกว่า สาธุขอให้แกเกิดกี่ชาติกี่ชาติก็ขอให้แกเจอแบบแม่ผัวฉันนี่นะ จริงถ้าใครมาด่าฉันนะฉันบอกเลยใครมาว่าฉันฉันบอกเลย ฉันขอให้เจอแบบฉันเนี่ยเพื่อนโจสีขอโทษโจสีเลยนะ พี่สาวของโจสีเมื่อก่อนอะ เขาก็ว่าโจสีเนาะ โจสีก็บอกว่า ชาตินี้มึงไม่ได้ผัวนะ มึงไม่เจอแม่ผัวแบบกูก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ว่าชาติไหน มึงว่ากูแบบเนี้ยกูขอให้มึงเจอแบบที่กูเจอนี่แหละอืม